สวัสดีค่ะ คุณครูสรายุสิริสุขนะคะ เป็นหัวหน้าวิชาแผนกสามัญสัมพันธ์นะคะ วิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบุรีนะคะ วันนี้ก็จะมาเชิญชวนนะคะ คณะครูบุคลากรแล้วก็นักเรียนนักศึกษานะคะ ของวิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบุรีนะคะ แล้วก็นักศึกษาวิชาชีพระยะสั้นด้วยนะคะเอ่อเข้าร่วมงานนะคะ โครงการกิจกรรมเอ่อวันคริสต์มาสและวันปีใหม่นะคะ ที่จะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบหก ธันวานี้นะคะ ก็ขอเชิญชวนนะคะมาประกวดนะคะ แต่งกายวันคริสต์มาสนะคะ ด้วยวัสดุ รีไซเคิลนะคะ แล้วก็ยังมีการประกาศรางวัลนะคะ การจัดทำการ์ดนะคะ วันคริสต์มาสนะคะ ภายในงานก็จะมีการจับรางวัลนะคะ ซึ่งจะเป็นรางวัลพิเศษจากคณะครูนะคะ แล้วก็บุคลากรนะคะ มีให้นักเรียนทุกคนเลยนะคะ นอกจากนี้นะคะยังมีจับรางวัลนะคะ ทุกคนภายในงานจะได้รางวัลกลับไปแน่นอนค่ะ ขอบคุณค่ะ